สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับมีแอปพลิเคชันหาเงินฟรีมาใหม่อีกแล้วทุกคนนะครับเป็นแอปพลิเคชันที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับในคลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการติดตั้งแอปพลิเคชัน วิธีการดาวน์โหลดแอป วิธีการสมัครสมาชิกวิธีการสร้างรายได้จากแอปพลิเคชันนี้ แล้วก็ช่องทางการถอนเงินนะครับผมเชื่อว่าแอปนี้ก็ยังสามารถที่จะ ถอนเงินเข้าแอป True Money Wallet ด้วยเช่นกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ ในส่วนของวิดีโอนี้นะครับ เรามีแอปพลิเคชันหาเงินฟรีมาใหม่กันอีกแล้วทุกคนนะครับ ก็แอปนี้ก็อยู่ในค่ายเดียวกันนะครับ กับแอปอื่นๆที่อยู่ในค่ายเดียวกันของอันนี้เลยทุกคนเนาะ นี่ทุกคนเนาะก็อยู่ในค่ายกับแอปเหล่านี้เลยนะครับ ก็แสดงว่าสามารถที่จะถอนเงินเข้าแอป True Money Wallet แน่นอนทุกคนนะตรงนี้นะครับผมนะก็แอปพลิเคชันใหม่นี้มีชื่อว่าแอป Space Words นั่นเองนะครับ ก็มียอดดาวน์โหลดที่ 10,000 ดาวน์โหลด แล้วก็ประเภทอายุ 3 ปีขึ้นไปถึงแนะนำให้ใช้งานนะครับ แล้วก็ พื้นที่ที่เราจะทำการดาวน์โหลดนั้นต้องเตรียมไว้ประมาณ 58 เมกะไบต์ทุกคนเนาะ แล้วก็เกี่ยวกับแอปนี้ทุกคนนะคือต้องใช้ Android เวอร์ชัน7.0 ขึ้นไป ไม่สามารถเล่นได้ในส่วนของระบบปฏิบัติการของ iOS หรือ iPhone เองนะครับผม แล้วก็ แอปนี้เปิดเมื่อวันที่ 14 ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมานะครับ เวอร์ชัน1.0 เองนะครับผมนะ เดี๋ยวเราจะทำการกดติดตั้งแอปพลิเคชันนี้กันเลยนะครับแล้วก็ระหว่างนี้ ระบบกำลังดาวน์โหลดแอปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะติดตั้งแอปพลิเคชันให้กับเราอัตโนมัตินั่นเองนะครับผม เรียบร้อยทุกคนนะ ตอนนี้ก็ติดตั้งแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ในส่วนการสแกนความปลอดภัยของแอป Xiaomi นะของ Xiaomi นะผมว่าเพราะว่าผมใช้แอป เพราะว่าผมใช้สมาร์ทโฟนของ Xiaomi นะก็เลยมีการตรวจสอบตรงนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ ผ่านการทดสอบความปลอดภัยของ Xiaomi นะครับ ไม่พบไวรัสไม่พบการตรวจสอบแอปปลอมก็ไม่พบเหมือนกัน แล้วก็ความเสี่ยงอื่นๆ ก็ไม่พบเหมือนกันนะครับ ก็กดคำว่าเปิดตรงนี้เลยนะครับผมนะ โอ้ยสวยงามทุกคนนะ โอ้ยภาพสวยงามมากทุกคนนะตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นในส่วนของกระบวนการสมัครสมาชิก เราก็ไม่ต้องทำอะไรนะ แค่เรากดกรอกนะ ถ้าเราจะเลือกนะ ก็ได้เหมือนกันนะเลือกได้นะครับ แต่ว่าผมชอบอันนี้แล้วแหละนะ เราก็กด next ไปเลยนะครับ แล้วก็ ตรงนี้คือภาษานะครับ มีภาษาไทยหรือเปล่า ไม่มีนะ ก็เลยเลือกเป็นภาษาอังกฤษนะครับกด next ไปเลย ตรงนี้คือเป็นในส่วนของ เขาสอนนะคือเป็นแอปเกี่ยวกับการเดาคำนะเดาประโยคทุกคนเนาะ ก็คืออันนี้คืออ่านว่า space ทุกคนนะ space นะ space เนาะแล้วก็ next ไปเลยนะครับ อันนี้คือ join the comics challenge นะครับ อันนี้คือเราก็ไปร่วมจอยกันได้เลยนะ ก็จะมี single player แล้วก็ multiplayer คือเล่นหนึ่งคนแล้วก็เล่นหลายคนนั่นเองนะครับผมนะ ตอนนี้ผมมีเหรียญอยู่ที่0นะแล้วก็มียอดเงินอยู่ที่ 0.0000 ดอลลาร์นะครับมาดูการถอนเงินกันก่อนเลยนะครับมาที่ตรงนี้แหละน่าจะเป็นการถอนเงินนี่ทุกคนเนาะการถอนเงินนะครับสามารถถอนเงินได้ เข้าบัญชีของ True Money Wallet นี่ทุกคนนะ 0.69 ดอลลาร์ทุกคนนะแสดงว่าแอปนี้สามารถถอนได้เข้าบัญชีของ True Money Wallet ได้ด้วยเช่นกันนะครับผมนะ แล้วก็ซ้ายสุดเลยนะครับก็คือเป็นในส่วนของ referral การแนะนำเพื่อนแล้วก็ตรงนี้ก็คือเกี่ยวกับ leaderboard นะครับก็คือการจัดอันดับแล้วก็ท้ายสุดเลยคือขวาสุดเลยคือเกี่ยวกับ offer นะครับอันนี้นี่ทุกคนนะ offer แล้วก็จะมี task offer แล้วก็ survey offer นะครับผมนะ มาเริ่มที่เมนูตรงกลางก่อนเลยนะครับก็คือจะมีในส่วนการเล่น single player แล้วก็ multi ผมจะเล่น single คือเล่นแค่คนเดียวก่อนนะกดเข้าไปได้นะเดี๋ยวผมขออนุญาตแคปหน้าจอก่อนนะครับผม กดเข้าไปเลยแล้วก็กด start ไปเลยนะครับตรงนี้ก็คือมันจะขึ้นให้เราดูวิดีโอนะครับเราก็ดูวิดีโอให้จบประมาณ30 วินาทีด้วยกันนะครับ เมื่อเราดูวิดีโอจนจบไปแล้วก็กดกากบาทปิดไปเลยนะครับตรงนี้ก็แล้วก็กดคำว่าปิดนะครับนี่ทุกคนนะกดปิดเลยนะครับทีนี้นะครับเราก็ มาเริ่มกันนะครับก็จะมี เขาเขียนมีการจับเวลาเปล่ามีการจับเวลาด้วยทุกคนนะ letter อ๋ออันนี้คือเป็นคำศัพท์แล้วเปล่าเนาะแล้วก็3 4 6 6 7แล้วเปล่านี่ทุกคนนะ3 4 5 6 7นะ อันแรกเลยคือ letter ทุกคนนะผมไม่แน่ใจคืออะไรบ้างนะครับโอ้เวลามันเดินอยู่ทุกคน อ๋อผมหาตัว L ไม่เจอน่าจะไม่มีหรือเปล่า letter ไม่มีเนาะ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ามันมีพยัญชนะมันมีประโยคอะไรบ้างตรงนี้ทุกคนนะ P แพนได้ไหมโอเคได้อยู่ทุกคนนะได้หนึ่งตัวอยู่นะครับแล้วก็ ตอนนี้ได้แค่ประโยคเดียวเองทุกคนนะ แล้วก็ go เหรอ G R I ไม่ได้นะครับ ผมไม่รู้ว่า อะไรบ้างตรงนี้นะครับตอนนี้ก็คือยังสับสนอยู่นะ ซิงไม่ได้ซิงไม่ได้ทุกคน นึบไม่ได้เหมือนกัน AND ไม่ได้ ผมว่าน่าจะได้แค่ประโยคเดียวแหละตรงนี้ทุกคนเพราะว่าผมไม่มีคำศัพท์เท่าไหร่ในหัวของผมตรงนี้ทุกคนนะ need อะ need ได้อยู่ทุกคนนะ verb word หมดเวลาทุกคนนะ <laughs> ได้แค่2อันเองนะครับ new game ทุกคนนะก็คือ new game ต่อ อ๋อนี่ทุกคนนะก็คือมันจะเป็นในส่วนของคำเฉลยนะครับผมเมื่อกี้ทุกคนนะโอ้โห เยอะมากเลยนะครับแต่ว่าผมทำไม่ได้เมื่อกี้เนาะ E Y E A R ยีรายึบ ยึบ ยึบ yes no no ไม่ได้เหรอ B O E M ได้ไหมไม่ได้นะครับ One เออ O U N ก็คือต้องเป็น one ดิอ๋อไม่ใช่ดิ <laughs> ไม่ใช่ one ดิอันนี้นะครับผมนะก็คือ O ไม่ได้นะครับ ไม่ได้เหมือนกัน Now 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 ได้ now ได้ now ไม่ได้ now ไม่ได้ อันนี้ O Y O Serve serve ไม่ได้เหมือนกัน B O M ผมไม่รู้ว่าจะเอาอะไรบ้างตรงนี้ทุกคนนะ ที่จริงคือมันไปได้แหละนี่แต่ว่าผมไม่มีคำศัพท์ในหัวไง เออเราได้อยู่เราได้อยู่นะครับ ผมมีคำศัพท์แค่ไม่กี่ตัวเองทุกคนนะ อันนี้ yes โรโรได้อยู่นะครับP R E press press โอเคได้อยู่นะ press แล้วก็โอเคหมดเวลาทุกคนนะได้แค่ 2-3 อันเองเมื่อกี้ทุกคนนะก็ กดปิดไปทุกคนนะไม่รู้จะได้เหรียญหรือเปล่านะครับได้มาทุกคนนะ ผมตอบได้ 6 ประโยคนะได้มาอยู่ที่ 0.0035 ดอลลาร์ทุกคนนะก็ ยังดีอยู่นะครับ นี่ทุกคนนะคือคะแนนมันขึ้นมา 3,500 นะครับ แล้วก็ได้เงินอยู่ที่ 0.0035 ดอลลาร์ด้วยกันนะครับ ก็เกมนี้นะครับเหมาะนะกับคนที่ มีคำศัพท์เยอะนะในส่วนของทางด้านภาษาอังกฤษเนาะเดี๋ยวเรามาลอง multiplayer ดีกว่านะครับผมนะ อุ้ย มันจะยากไปไหมอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวขอดูวิดีโอประมาณ 30 วินาทีก่อนนะครับ โอเคทุกคนนั่นเดี๋ยวเราก็พร้อมลงสนามแล้วนะครับ ในส่วนของ multiplayer นะครับใครจะได้คู่กับผมเนี่ย <laughs> Tis my tag and second error นะครับ new game นะ ใครได้คู่กับผมซวยแน่นอนนะผมไม่มีคำศัพท์เท่าไหร่ตรงนี้นะครับ ผมภาษาอังกฤษนะ ศูนย์อ่ะ มาเริ่มกันนะครับผมโอ้โห ใครอ่ะที่ควบผมมาตอนนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน Practice อันไหนดี student อ่ะ still ผมไม่มีเลยตอนนี้ผมไม่รู้จะกดตรงไหนดีทุกคน ไม่ได้นะครับ ผมว่า <laughs> ใครคู่กับผมอะโชคร้ายแน่นอน ผมไม่รู้ว่าคำศัพท์อะไรบ้างที่เรา มีตอนนี้นะครับอ๋อมันกลับหัวได้เหรอ Student ไม่มีเหรอ study โอเค ได้แค่อันเดียวตอนนี้ study ทุกคนนะ ส่วนเขาตอนนี้ได้ไปเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ MU Moody Mood แล้วก็ R A R A R A อะไรอะ รับเหรอ ref ไม่ได้ referral ไม่ได้ Stella Star อ๋อ Star โอเค Star ได้อยู่ <laughs> หมดเวลา หมดเวลา หมดเวลาไปทุกคนนะ ก็น่าจะได้แค่ 3 คำนี้เองทุกคนของผมนะ โอเค ทุกคนนะ 3 คำเองนะของผมนะ ก็ประมาณนี้เลยปิดเกมเลยดีกว่านะครับผมนะก็ ตอนนี้นะครับทำเหรียญได้อยู่ที่ 5,500 นะครับ ถ้าหากว่าครบ 10,000 เหรียญก็เท่ากับอยู่ที่ 0.01 ดอลลาร์ด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะก็ เหมาะสำหรับคนที่มีคำศัพท์เยอะเนาะแต่ว่าถ้าหากว่าใครอยากฝึกภาษาอังกฤษก็ได้อยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าเราก็ อาจจะยังไม่รู้ความหมายเนาะในส่วนของคำศัพท์ที่เราเดาๆไปเมื่อกี้เหมือนผมเมื่อกี้ผมเดาๆไปบางคำผมก็ไม่รู้ความหมายผมมั่วเองทุกคนเมื่อกี้นะ ส่วนวิธีการต่อไปก็คือ การหาเหรียญนะจากการที่เราแนะนำเพื่อนนะครับ หรือแนะนำเหมือนสมมติว่าเรามีเพื่อนอยากชวนเพื่อนมาเล่นเกมก็สามารถที่จะไปแนะนำได้ หรือเราจะไปแนะนำในส่วนของ community ของคนที่เก่งภาษาอังกฤษ หรือไม่ก็ community เกี่ยวกับภาษาอังกฤษก็ไปแนะนำได้นะแนะนำเกี่ยวกับแอป ฝึกนะในส่วนของ ทำประโยชน์เนาะประโยชน์ของภาษาอังกฤษนั่นแหละทุกคนนะก็ copy link แล้วก็ให้เขาสมัครสมาชิกผ่านลิงก์ของเราเราจะได้ 0.1% 0.1 ดอลลาร์เนาะแต่ว่าต้องให้เขา verify ด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือเป็นในส่วนการทำ offer ซึ่ง offer มี 2 แบบคือ task offer กับ survey offer task offer คือการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแล้วก็ทำภารกิจ ส่วน survey offer คือการทำแบบสอบถาม ซึ่งผมแนะนำให้เราทำแบบสอบถามฝั่งของ survey offer จะดีกว่าเราไม่ต้องโหลดแอป เราก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ ก็รู้ผลเลยว่าเราได้รับเหรียญหรือเปล่า ส่วน task offer ใช้เวลานานกว่า แล้วก็ต้องดาวน์โหลดแอปนะครับ อันนี้ไม่เหมาะเลยกับคนที่ มีโทรศัพท์แล้วก็ มีพื้นที่ในการติดตั้งน้อยนะครับ แล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าจะได้รับเหรียญหรือเปล่าที่เราทำไปนะครับผมนะ ส่วนตอนนี้ก็คือ leaderboard ผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้จะได้รับรางวัลหรือเปล่านะครับผมนะ ก็มาเล่นเกมกันได้ตรงนี้นะครับ ก็มันอยู่นะ ก็โอเคอยู่นะครับ ก็จากการที่เราเล่นไปเมื่อกี้นะครับ ซึ่งในส่วนของเกมนี้ทุกคนนะอย่างที่ผมบอกนะครับ ผมสามารถฝึกภาษาอังกฤษได้คือฝึกในส่วนของประโยชน์นะว่าเรา มีในส่วนของคำศัพท์อะไรบ้างนะครับ ผมนะในหัวของเราเองเนาะของผมก็มีนิดเดียวเองนะครับ ก็เลยไม่สามารถที่จะผ่านได้ในส่วนของเมื่อกี้นั่นเองนะครับ ผมนะก็ ใครที่มีเพื่อนที่เป็นภาษาอังกฤษก็สามารถที่ไปขอความช่วยเหลือได้หรือไม่ก็แนะนำเขาได้เลยในส่วนนี้นะครับ ผมนะ อันนี้ก็คือผมลองเล่นใหม่นะครับ ผมนะก็ดูเหมือนว่าเหมือนเดิมแหละก็คือน่าจะไม่ผ่านแหละทุกคนนะ Enter enter in ได้ไหม ไม่ได้ นี่ได้อยู่ทุกคนนะ เดี๋ยวผมลอง ก็คือผมลองลากไปเฉยๆทุกคนเมื่อกี้นะ นี่ผมลากมั่วๆไปทุกคนนะ เผื่อว่ามันมีฟลุกเองนะครับ ไม่มีแหละฟลุก แต่ว่ามันไม่ได้จำกัดจำนวนครั้งว่าเรา จะลากไปผิดกี่อันนะ อันนี้คือไม่มีนะครับ H E He ไม่ได้เหรอ ก็ตามนี้เลยทุกคนนะครับ ฉะนั้นก็ถ้าใครสนใจแอปนี้นะครับสามารถที่จะดาวน์โหลดได้ ผมจะแปะลิงก์การดาวน์โหลดไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะ เผื่อว่าใครอยากแนะนำเพื่อนนะครับ ก็สามารถไปแนะนำได้หรือใคร อยากแนะนำคนอื่นนะครับ ที่อยู่ใน community ในส่วนของ Facebook กลุ่มนะ ก็สามารถไป แนะนำได้นะครับ โพสต์ได้เลยตรงนี้นะครับผมนะ ก็ วิดีโอนี้นะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยแล้วครับผมนะก็ถ้าใครนะครับผมนะมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ